ครับอยู่ชัยจิมตอนนี้อยู่กับใคร
อืมกาแฟ
ลืม
ตอนนี้เล่นกันหนึ่งสองสามสี่กันเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะตอนเริ่มกัน
เอามันจะเลย
อ่ะนี่
โอ้เหมือนที่อนุบาลสมบูรณ์ใช่ไหม
ยิมเยอะเองผัดจีปีส้มนะ
ของเรื่องอันนึง
น้องไฟสีเขียว ถูกแล้วอะ
อืมไม่แปดร้อยเองเหรอเนี่ย
อืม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 
หัวสีนี้
อืมอืมอืม
พี่จะมาสีส้มเหรอหัวแล้วหัวสีชมพู
โอเค
สีชมพูแฟนสีเขียวหนึ่ง
เขาสีเขียว
เกม เท่าไหร่
สามคน
no
อันนี้ถูกนะไอ้นี่ทำไว้
เอาแรนดอมเลยนะ
แรนดอม ทำยังไง เล่นมุกบ้านนะ
เขาโดนกลับอ่ะ
โอเคโอ้ย อ้าว อ้าวฉันที่ผีส้มจ้ะ
ไม่
โอ้เขาจะเล่นไง
ไม่แบมือเอื้อมมาก็แล้วกันนะ
ที่มาที่มาอ๋อที่ไม่มี อ๋อ โอเคครบ อย่างเดียว เล่นจากฝั่งโน้นโอ้โหทำอาหารนะไม่ใช่
อืม
โอเค อ้าว หายไปแล้ว
ใช่
มันต้องรีบได้ถ้ารีบมาเดี๋ยว โอเค
พี่กิมพี่กิมได้เท่าไหร่แล้ว
สอง กาแฟให้เท่าไหร่ สามไหมอะสองเหมือนกิน อ้าว หอยจ้า
ได้ห้าแล้ว
โห
โอ้ยคนกระตุก
อ้าว
มาค่ะพี่
หันที่เหมือจากกาแฟ กาแฟจากกินแล้วก็เสมอ เสมอกัน
พี่กิมแห้ง
โอ้โห
เฮ้ยเอามือไว้ตรงนั้นสิ
ว้า ว้าย ตกที่ต่อเลย ไปตกไปต่อนะเฮ้ยตกนะ อันนี้ปอมะ กาแฟปู้ปู้นะ อ๋อ
เฮ้ย
อ่านี่ใช่ไหม
เครื่องมันแหลกอะเมื่อกี้จะตกอยู่แล้วอะของเขาอะ
อ๋อ คืนนี้แหละจะตาย
เอ้า
เหลือนีมคนเดียวชนะ
เฮ้ยเองมันเอาออกไม่ได้
ก็เออเดี๋ยวมันเป็นแทททูอะ
เอ้า
อ้าว ตอนนี้เคยยัง
ได้อยู่แล้วอะครับผมเก่งอะ
อย่าแย่งกินสิอ้าว
อีกิม
โอ้กินได้ถึงสองจ้ะ คะแนนสองอันนี้คนสาม
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เออ
อ๋อ
ยืมไปแล้ว
อีกิม
เดียวว่าแย่งนีมได้เหรอนีมคะแนนต่ำ โอ้ยอันนี้
หนูคะแนนต่ำอะไรหนูว่าคะแนนเยอะสุด
ใช่เยอะสุด
เขาก็คะแนนเยอะเขาได้หกอ่ะ
อ้าว โอ้ย
ฟิวฟิว
ว้าว
มันคือเพลงนะครับ
เขาเป็นนาย อันนั้นเขาเป็นนายจ้ะ กินได้หนึ่ง มีสาม มีศูนย์
แล้วก็ต้องนี้
อ้าว วิธีนี้ไม่ใช่ง่ายแค่มุมมุม
เฮ้ยอย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
เออจะกัดจะกัดฉัน วิ่งตาเหลือฉัน
แฟนวิ่งถอยหลังนี่แฟนหมุนตัวแล้วแฟนก็วิ่งถอยหลังอะ
อ้าว ชนะเออเออ
อ้าวแต่ก็ได้โอ้โหแล้วเท่าหนูเลยเนี่ย ชนะเฉยเลยนะ
อืม
เอาได้เจ็ดเท่าพี่กิม
เหมือนอ่ะตบมือหน่อย
ไม่ตก
อ๋ออันนี้บ้ากินดู
ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
กินขึ้นนะ
ให้ไปกินให้ไปกินให้ไปกิน ให้ไปกิน
กิน
รับไปก่อน
มา กินชนะแน่ไว้
เฮ้ยพี่กิมไอปิดปาก
โอเค กินตายแน่
เออ
ไปแล้วนะแต่ได้ไม่ได้คะแนน
หนูแกล้งเหรอ
ไม่ใช่กินได้คะแนนเงินสองนี่หนึ่ง
เสียง
ไปเก้า อ๋อเกมนี้อีก
อีผีเหรอ
เออ จิมไม่ยอมเผามันตกอ่ะจิบตายเลยตายแน่อ่ะจิบไปอ่ะจะถ่ายคลิปด้วยอ้าว โอ๊ยได้แต่ได้สามนะ เป็นแนนนะ
ผีส้มอ่ะ
อืม
ร้อยสิบสอง อืมไปได้เจ็ด
ได้ ได้สิบ
สิบแล้ว
เดี๋ยวจิมตัดน้ำให้แกเดี๋ยวตาเดียว เอาเกมนี้เกมอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
เก็บอะไรอ่ะ
อ๋อเกมบอล กินไม่ได้
อ๋อเขาอยู่สีแดงกันเองพี่กิมอยู่คนเดียว
ไม่ใช่พี่กิมถอยก่อนถอยก่อน
อ๋อ
สีส้มมาถอยก่อน
สีแดงเอ้ยชนะแล้วสีแดงหนูอยู่สีแดงกันเองทีมโตกว่า
ยังไงวะไม่เข้าใจ
ก็เกมบอลไง
พี่กิมต้องปล่อยไม่ใช่จับอย่างนั้นพี่กิมอย่างโง่สิ
ที่เคยเล่นนะ เคยเล่นบอลนะ
เดี๋ยวเขาเป็นประตูเองนะนิม
อ้าว
เป็นไงเป็นไง
เขาเป็นประตูเองเพื่อน
อือหืออือหืออือหือ
ว้าย อย่านะเนี่ยชนะ
เพื่อพี่กิม
ก็อยู่แล้วไง
ไป
เอาหัวยิกยิก
บวกสาม
สิบห้า
บวกสาม
สิบเดี๋ยวพี่ป๋อมากาแฟครับนำนีมให้ได้
ไม่เอาไม่เอา
อ๋ออันนี้เคยเล่น
อุ้ย กลัว
กาหิน ไปอยู่ฝั่งอื่นกันนะ
อืม
ฝั่งนี้ไม่ปลอดภัยเหรอ
เอ้า สีเขียว
เป๊ หันไปหาพี่กิมหันไปหาพี่กิม
เฮ้ย
อุ้ยตอนแรกเกือบแล้วเขารู้ว่าเองคนนี้
ไฟฟ้าเหมือนเดิม นีมเยอะกว่า
เกาหัวยิกยิกยิก
แต่ เอ้ยเสมอเหมือนกันเลยกาแฟ อ๋อชนะเหรอ
มา
ผู้ชนะคือ
หนู นิ่มค่ะ
โอเคเริ่มต่อเอาใหม่
อันนี้ของใคร เฮ้ยเอาเกมไก่ยังดีเอาเกมไก่ทั้งเกมเลยอยากเล่น
อืม
ตึง
เอาเกมไก่ทั้งเกมเลยอยากเล่น เก้าเก้าเก้าเกมไก่เก้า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 
โอเค แล้วจิตตกไหนคือขโมยเงิน
ลองเกมหนึ่งอันนี้บอลบอล
บอล
เกมใหม่ล่าสุด
เกมสุดท้ายเอาเกม
บาสบาสบาส
ยิงปืนกันนะ
เมียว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 
บาส นี่
เมียวเมียวเกมนี้นะ
โอ้โหเกมนี้นีมชอบ
โอ้ชอบ
นีมไม่ชอบเกมเกมนี้
เป๊ะ
อ้าวเสมอ
เหมือนแบกไป เสมอใจคะแนนเยอะกว่า แต่ว่าเกมไก่ เกมไก่อีกแล้ว ใช่ แต่จะไม่ตัดเกมเกมขโมยขโมยที่ไม่รู้นะเมื่อกี้อะคลิปแย่ว่ามันมันแบบมึกๆอะจิมหายไปไหนไม่รู้อะ เนาะ เดี๋ยวจิมจะต่อเอาเพลงอะไรดีอะ เอาอีไก่ จับไปย่างเลยไก่ห้าดาวอะ ไก่รู้จักเพลงรู้จักเพลงไก่ห้าดาวไหม ไก่ย่างผูกเขาอะ ถ้าเพลงปุ๊บก็ได้จิมมาปล่อยให้คนนั้นนะ โอ้โหจิมไม่ได้ไก่เลยดีใจป้า จิมให้ใครแล้ว
เฮ้ยกาแฟกาแฟยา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 เฟเฟเอาเฟเอาเฟเฟเอาไม่กินไป
ตัดหน้าตัดหน้าได้
เย่
อืม
โอ้ยก็เอาย่า
แต่นี่คุยกันไหมคุยกันนะ ท่านี้ท่านี้ให้นะ
อย่ามาลุมหนู หืมผมหากาแฟมาก เดี๋ยวก็เจอ ท้องแหละ จื้อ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 
แต่ย่างภูเขาแต่ย่างภูเขามันมันโตไม่เปลี่ยนค่ะมันมันโตไม่เปลี่ยน
จื้อจื้อ ก็เปรียบ
เปรียบจูงซ้ายเปรียบจูงขวา
เปรียบ เขาวิ่งไปกับไก่ วิ่งไปกับไก่ เจ็บร้อนจริงๆนะ อย่าร้องพี่กิมเสียงเพี้ยนมาก
อย่างที่มาจิมน้อยปุ๊บไปได้ไก่มาเลย
ไก่จ๋ามานี่จ้า เราจะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมไก่ ไม่ใช่หนูคุยกับไก่พี่กิม
อ๋อจิมค่อยคุยไก่คลิปแย่ว่าอยู่ไปครับ
หนูพูดกับไก่ที่แล้ว
อ้าวคลิปนี้นะไม่ใช่คลิปที่แล้วนะ
จำได้
คลิปที่แล้วอะ เอาวะเอากาแฟอย่าเอาสีแดงนะ ถ้าใส่สีแดง
ไปโอ้โอ้โอ้ นี่แล้วเสียนา
หืมไก่อะไรนักหนาวะ ก็ใครเลือกอะ
<laughs>
ให้ว่าแม่บอกให้ไก่หมดเลยอ่ะ เองเอาไก่ไม่หมดอ่ะผมก็เลยเอาหมดนะก็ได้ยินเสียงอีกุ๊กกุ๊กอีกุ๊กกุ๊กเนี่ย
ปวดหัว
เกรงต่ำด้วย
ก็ได้ยินเสียงแบบอีกุ๊กกุ๊กเนี่ย ขี้เกียจเล่นแล้ว
อย่าเล่นออกไปสิ
เบื่อไก่ อยากเล่นเกมอื่น เราเดี๋ยวเรากินไก่
เกมเกมเออต้องมีที่แกเรียกแล้วว่าเกมขโมยอะจะแก้ก็วุ่นวายเหมือนเดิม
ช่วยกาแฟกันแล้วกันนะ
คิมจับ
เอาเอา เข้าผิดเล้าซะแล้ว
เท้าผีแดงนะ ไอ้เท้าผีแดงก็บ้าบ้าแล้ว
สีเขียวมีสามตัวเอง
หันชิมแค่นี้พอแต่ชิปเปอร์สีเขียวบ้าง สีฝางด้วยเหรอ กาแฟชิปเปอร์กาแฟไหม
พี่จิมชนะแน่นอนช่วยหน่อย
เนี่ยต้านอยู่นี่ไม่ต้านนั้นสิ อ้าว ตุ๊กกิมแค่สองตานะนี่มันก็อีตา
พี่วินเนอร์
สามตาแน่เลยสองตา
พี่วินเนอร์พี่วินเนอร์ อะไรวะอ๋อ ใครอะ
โอ้เกมขโมย
เอ้ย
เกมปล้นเงินสามารถปล้นตัวเองได้นะเนี่ย
คนของคนอื่นได้
ได้
เนื้อปนของ
จิวเอาป้อนของนี่มันนะ
เอ้ยห้ามห้ามปนดี
ป้อนนี่มันนะเอาไหม
อย่าปนห้ามห้าม
คนนี้นะ
ไม่ดี
ไม่ดีได้คะแนนเยอะ
พี่ติมแล้วพี่ติมจะมาปล้นหนูทำไมเอาแฟนไปปล้นพี่ติมกัน
เดี๋ยวจิ๊บป้นเดี๋ยวจิ๊บป้นกาแฟไหม
ไม่อยากเฮ้ยอย่าอย่าปล้นหนู
อ้าวป้นไม่ได้คือไม่ได้
ไปไปปล้นพี่ติมกันหมดแล้ว เฮ้ยพี่ติมจะมาของเขา
ป้นดีไหมนี่มันตีนี่มันเยอะกว่า
โหแฟนพี่ขอบ้างฮะแฟนมีห้าไง
กาแฟป้นกินไหม
เราไปปล้นพี่ติมเราได้เท่ากัน
กินป้น
ไปอยู่เฉยๆเถอะ อยู่เฉยๆไป เขาเหลือสาม
ป้นนี่
รอรอพี่กิม ไปอยู่เฉยๆนะ
กาแฟพร้อมไหม
พร้อมครับ
นะอ้าวที
เอ้าพี่เกมได้นะ
สงสารกาแฟ
ไม่สงสารหรอกหนูได้สี่เท่ากับพี่กิมนั่นแหละ
อ้าวติดกันไหนอะ
แต่หนูสงสารพี่กิมพี่กิมไม่ต้องสงสารหนู เมื่อกี้พี่กิมพูดอะไรอีกนะ
เนี่ยได้น้อยอ่ะ แต่อีกแล้ว ครั้งที่แล้วมันมืดมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวมา ไม่ใช่ของเขา พี่อย่าปล้น ไม่มีดีกว่า พี่อย่าปล้นเขาเขาไม่ใช่สองอันพี่กิมมาปล้น พี่กิมเลิกปล้นหนู
ออม
เลิกปล้นหนูสักทีดิพี่กิม นี่ หนูโทรกลับไปเนี่ย พี่กิมเลิกปล้น
โอ้ แล้วปล้นสุดท้าย
อยู่เฉยๆตาย ปล้นอยู่นั่นแหละมาห้ามปล้นใครปล้นใครตายโอ้กาแฟ
เหรอ
ไปชนะ
กาแฟชนะ
โอ้ปล่อยเขาเถอะเขามีอยู่แค่เท่าไหร่เอง
รอ ประมาณหนึ่งสองสาม ไม่เยอะ เอาอีกแล้วเหรอ ใครเก็บได้ก่อนได้ได้เลยนะห้ามปล้นนะเอาไหม
ใครปล้นโดนใครปล้นปรับตาย ห้ามปล้น
อ่า
อ่ะเอาคนละสามเหรอพี่กิมพี่กิมเกินแล้วแหละทำไงดีอะปล้นละสักอัน
เอาคนละสาม
เอามีค่ะ
คนละอันเขาอะเขาต้องปล้นพี่กิมแฟนไม่ต้องปล้น
เอา สามสามเหรอ
คนละอันคนละอัน
เสมอ
จะได้เสมอกัน
อืม
รอรอ เดินเล่นได้
เราเล่นได้
ไม่อยู่คุกนี้อยู่คุกนี้
กินอยู่คุกนี้นะ
ยาเดี๋ยวมันเก็บเงินไป อย่ามา
มีแต่เหรอปีกไม่มีเหรอ
เฮ้ย อยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่ปลอดภัยแล้วอยู่แล้ว
อย่ามาทันนี้นะ ได้ข่าวว่า
เมื่อกี้มันไอ้นั่น
กาแฟ กาแฟเคยให้ตำรวจโจรไหม
เลย
อันนี้คืออันนี้คือไม่ใช่เรื่องตำรวจกับโจรนะ
แปดนาที
อันนี้คือขโมยของ
คนหนึ่ง
ขโมยของ
คลิปที่แล้วชนชนชนนะ
ไม่โทรกลับไปแล้วไม่ตอบอ่ะ
อืม โหเรื่องของสาย
เย้ winner
เฮ้ยเกมต่อไปคือวินตีมแน่เลยอะ เกมอื่นหันใครที่เทมอ่ะ โน่นเนี่ยเทมมากปุ๊บ อ้าวเกมนี้
อืมไม่
เฮ้ยเกมนี้หนู
จิมชอบ
ชอบ
ชอบ
อ้าวชน ตายตอนเลย
เกมนี้หนูก็ชอบ
เดี๋ยวจิ๊บก็จะแปลไหม
โคตรสนุกเลย
สนุกแอบอวันชนนะ วาย วาย หนี
อุ้ย
ตายทันคู่เลย
อะไร อีกิม
อย่าวัน ไปพร้อมกันเลย ฟ้า
ขอเงิน
อันที่ปีไหนแล้ว
เขาจำได้เขามีวิธีอีกอ่ะ
ว้ายอ๋อตายหนึ่ง
เอ้าไอ้ม่วงเอ้ย
เอ้ยไอ้ม้วนไม่ไอ้ม้วนไม่มี
ไม่ใช่รถม่วงไม่ใช่ม่วงโน่น
โอ้ยมียกแน่เลย
เดี๋ยวมาปล้นกันปล้นธนาคาร
ปอนมันเตะ ชื่อว่าเอ้า
เฮ้ยพี่กิมอย่าดันสิ
ขอข้อ เอาอย่าวัน เขาว่าอย่างว่ากินได้ฝอมอ่ะ ว้าย ได้ฝาไหม
อย่าสามเท่ากัน
เอ้า จับร้านตัวนี้ จิมบอกให้ อันอันตราย หมุนวะมันกลับเฮ้ยวัน
เฮ้ย
นี่ไงชนะ
อ้าวห้าสี่สาม
โอ้ย มีแต่มีคนเดียวแน่เลย
คนละสายมากอ่ะ สีแดง
อ่ะถึงจะไม่มี
ก็บอกว่าสีแดงมันได้ใส่ ตบบองตี
เอ้ย
โอ้ย
ยิมยี่สิบนี่หว่าพอเกมนี้ไม่ชอบอ่ะ
อ๋อเขาเก่ง
ตอนนม
ห้ามยิงมัมมี่อะเว้ย
มาก
เออจิมเคยเห็นนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วยิมตรงนี้ตอนค่าได้ค่า โอ้โหดีนะที่มันก่อนนะ ถ้านี้นะอ้าวขอคน
เฮ้ยหนูยิงมา อยู่แล้ว
เราจะตายอ๋อ
เรื่องเดียวคือ
อย่ายิงพี่กิมอย่ายิง
ก็ตายยิงตัวเอง ยังไม่ชอบเกมนี้อ่ะ
อย่างวะ
บอมบี้
อ้าวคุณเลยโอ้โห
ไม่ได้แล้ว
กาแฟ
มีอะไร
กาแฟเยอะเอ็มไหมเอ็มมีไหม ยิงกิน
ของวัด ไม่ใช่สุกร์เสาร์สองวัน
สู้เสา นี่
ยิงกินได้
เถียงกันเลย
เออ เฮ้ยฆ่าเขาอยู่นั่น
เนี่ยยิงกันอยู่
มาเป็นไง ไปยอมตายเถอะ
ว้าว
ไม่ยอมง่ายๆ
ว้าว
นี่เกมไม่ฟู่นี่ไม่ฟู่
หาปู
ขอชนะกันมาจุดนี้ อีมัมมี่ พี่กิมมีมัมมี่กินหนึ่ง
อ้าวกินแล้วเหรอ
เฮ้ยเฟยบัง
มัมมี่กินแล้ว
อ้าว
ปั่นประสาทแล้วปั่นประสาทแล้วปั่นประสาทแล้ว
มีอาชีพปอกอะไร นี่ อ้าว โอ้โหที่เป็น
กว่าอีมอมมี่มันจะกลับได้โอ้โห
อันนี้นี่มันเหรอกินมาแพ้ทุกวันเลย อ้าว
อืมอืม
กินไม่ชอบตานี้อะ ชอบตาใจจากตาขโมยอ่ะ อ้าว
เป็นไง ก็บอกว่าเทพเทพเทพ
กินตาย กินบอกแล้วว่านี่ชอบแต่อันนี้ตาเดียว
นี่ชนะ
จึงนักแล้ว
เฮ้ยเข้ากับแฟนเลย
อ่าเข้าที่ไหนกินให้กินมากับ ถ้าแต่กินเข้าเข้าเข้า
อย่าพูดมากครับเดี๋ยวคนผู้ชมเขาไม่ได้
อ่ะแค่นี้นะบ๊ายบาย
ยังไม่ต้องบาย
อ๋อ จบอันได้อะไร
อ๋ออีใครวะ
อ่ะบ๊ายบาย
อีอีวันใหม่
เอ
มันไม่
ได้
ใคร ยาย เสียงตากลมเลย
เสียตังค์ให้หลงมากมาเลย
เอ้า
เสียใจนิดกัน